สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official นะครับ กับบรรยากาศตอนนี้ ด้านหน้าประตูทางเข้านะครับ ฝนซาแล้วครับพี่น้อง โอ้ เอฟ ซี กับสูบ่ถอยกันครับพี่น้อง ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะครับ ฝนหยุดแล้ว ด้านหน้าประตูทางเข้าครับพี่น้อง เอฟ ซี กำลังหลั่งไหลมาเรื่อยๆครับ เมื่อนี้ก็สิเล่นดึกแน่ครับ เลยเวลาเลยเวลาเล่นเราก็เลยเวลาเลิกครับเหลียดเวลาออกขึ้นกันครับแปดโมงเช้าเก้าโมงหมดแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้มีทั้งบัตรแข็งด้วยนะครับ เอฟ ซี กำลังไหลมาเรื่อยๆครับพี่น้อง เอา โอ้ เอฟ ซี เป็นสู่ครับพี่น้อง ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะครับ อีกเจ้าหน่อยท่านนายอำเภอก็สิได้ก้าวเปิดงานครับพี่น้อง เอฟ ซี กำลังหลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ อ้าว โอ้
ไปไหนครับไปไหน
โหลดโหลดคลิปอยู่นี่อยู่หนาเพื่อไวไฟใส่บ่ได้เสือหาเลยครับ <laughs> โอ้ นะครับพี่น้อง ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะครับ ฝนหยุดแล้ว ตอนนี้นานาประตูทางเขาครับ บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ แต่บัตรแข็งเราไม่รู้ว่า ขายไปเท่าไหร่นะครับ ฝนหยุดแล้วพี่น้อง เอฟ ซี กำลังหลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับ เล่นนะครับคืนนี้เป็นฝนตกอีกกะเลียนที่เก่าครับพี่น้อง ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะครับ แปดโมงเช้าเก้าโมงเช้าบ่แล้วครับพี่น้องช่างขี่เลิกล่า เอฟ ซี บ่นี้ แฟนเพลงแฟนหมอลำบ่นี้หมอลำกับบ่เลิกคือกันครับตอนนี้กำลังหลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับ ทยอยมาเรื่อยๆแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี กำลังหลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับ ฝนหยุดได้ประมาณสิบนาทีแล้วครับพี่น้อง เล่นแน่นอนนะครับยังไงก็เล่นนะครับ อ่าของก็แล้วบ่ แล้วแล้ว อ๋อ มีของกินน้ำไหมล่ะ ไปเบิ่งขวดรถขั้วมันยังยังบ่ปานนี่มียังแต่เข่าละได้กินมายังดอกไปเบิ่งรถขั้วอยู่ทางหลัง เอฟ ซี กำลังหลั่งไหลมาเรื่อยๆครับพี่น้อง เล่นแน่นอนนะครับเล่นแน่นอนนะครับอีกไม่กี่อึดใจท่านนายอำเภอพ่อบ้านพ่อเมืองครับ เราจะได้มาเปิด การทำการแสดงครับพี่น้อง พรุ่งนี้เราไม่มีงานนะครับพรุ่งนี้ เราเข้าสำนักงานนะครับ น่วงด้วยฟ้าฝนแล้วครับพี่น้องก็เลยบอกท่านได้รับงานครับปกติจะไม่ว่างเลยนะครับ ออกจากนาเชือกเราจะไปที่กุชินารายณ์นะครับ เอฟ ซี กำลังหลั่งไหลมาเรื่อยๆครับพี่น้อง เป็นตกกับตกบ่แห้งครับพี่น้องพ่อหนหวยนี่ไหมครับบ่ตกเป็นชิ้นเป็นอันไม่จิตจะลักษณะครับเป็นพ่อหนหวยหนหวยนี่นะครับ บรรยากาศร้านค้าร้านขายก็ นี่ครับเต็มเลยครับ ผมว่าหมอลำเล่นถ้าเปิดทำการแสดงแตกออกมาแน่นอนครับ หยุดแล้วนะครับหยุดแล้วนะครับหยุดแล้วฝนหยุดแล้วนะครับตอนนี้ อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดคือหยุดแล้วนะครับไม่มีฝนแล้วนะครับ ตอนแรกเบิ่งเรดาร์ครับพี่น้องบ่ไปไสมาไสนะครับอยู่อิงติ่งเลยครับแต่ว่ามันก็เป็นปล่อยๆครับ มาแล้วครับ เอฟ ซี มาแล้วล่างไหลเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับพี่น้อง กำลังทยอยมาเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี กำลังทยอยมาเรื่อยๆครับหลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมชมแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ พี่น้อง กดกระดิ่งกดซับตะไคร้นะครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้นะครับเป็นกำลังใจให้ครับ หากผู้ใดมันมันมีคนมันมาเนาะพี่น้องแปดเจ็ดอุ้งยิงกับศูนย์เก้าครับเก้าศูนย์ครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า